ไม่ใช่1 ชั่วโมงนะครับ โดนเนี่ยหนัก เกือบ2 ชั่วโมงเต็มๆ นี่ คิดว่าเปอร์เซ็นต์น่าจะรอดยากนะครับ อันนี้ประเมินจากประสบการณ์ส่วนตัวเนาะ อันนี้ก็ผมมาถ่ายให้ดูเลยเนาะนี่ฝนยังตกอยู่นี่ อันนี้ขออนุญาตนะครับใช้มือ ถือกล้องนะครับ ถือมือถืออีกรอบหนึ่ง อีกทีหนึ่งนะครับ ก็นี่ นี่แหละ ลุ้นผมไปโฟกัสดอกที่กำลังบานเนาะ อันนี้ คือไอ้บานก่อนหน้านี้2-3 วันเนี่ยมันอยู่ระยะพวกหางแย้ขาวอยู่อีกเนาะผมถือว่าระยะหางแย้ขาว นี่แบบนี้ หลังฝนหนักนะครับ นี่ ฝนยังตกอยู่นี่ครับ ยังดูยังชุ่มฉ่ำเลย นี่ ทำใจแล้วครับ นี่แหละที่เขาบอกว่าโหเก่งเฮง ต้องเฮงด้วยนะเก่งไม่พอ เออ สุดโหดนะครับ หนักที่นี่นะครับรัตภูมิสตูลนี่ฝั่งอันดามันเนี่ยเลียบอันดามันเนี่ยฝั่งสตูลพัทลุงเนี่ยสงขลาบ้านผมเนี่ย โอ้โคตรหนักเลยนะครับ เฮ้อทำใจทำใจครับผม เราทำอะไรไม่ได้ เราทำได้แค่ นี้แหละ สุดๆแล้ว นี่ นี่ดู นี่ ไอ้ที่มีลุ้นก็น่าจะต้นเดือนนะคิดว่า แต่ก็มันยังน้อยต้นเดือนนะครับ ที่บานต้นเดือน ก็ถือว่ารุ่นนี้แหละ3-4 วันก่อนหน้าที่บาน หางแย้ขาวตรงนั้นนะครับ ผมถือว่ายังขาวเนาะไม่ครึ่งหนึ่ง ไม่ถึงตูดก็มี ถือว่ายังขาวอยู่ ขออนุญาตนะครับ มือสั่นๆหน่อยนี่ อันนี้ผมว่าน่าจะร่วงแล้วเนี่ย ถ้าไปโดนเนี่ย พวกนี้ยังเนาะแต่พวกที่แบบไหม้แล้วนี่น่าจะร่วง นี่กลางนะครับ สุดๆเอามีพื้นที่ไหนอำเภอไหนจังหวัดไหนโดนบ้างครับ สุราษฎร์นครศรีพัทลุงสงขลาและก็3 จังหวัดชายแดนนะครับ ดอกเพิ่งจะบานเลยครับ สดๆร้อนๆดอกก็พอมีพอกิน ไม่ถือว่าดกเท่าไหร่ ก็ โดนอานิสงส์ฝน ฝนใต้ฟ้ายังครึ้มสตูล เดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่หางแย้ เริ่มขาวเนี่ย พวกนี้มันยังถ้ามันร่วงเดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับนี่ คือพรุ่งนี้รู้เรื่องนะครับพรุ่งนี้รู้เรื่องพอแดดเริ่มส่องมาเช้าโมง8 โมง 9 โมงเนี่ยเริ่มร่วง ถ้าขาวนี่ไม่พลาดนะครับ คิดว่าตามที่ผมตั้งหัวข้อครับ เปอร์เซ็นต์รอดยาก คือมันหนักเกินเนาะ นี่อันนี้เริ่มพอง อันนี้ก็ยังไม่ไหม้นะถือว่ายังไม่ไหม้แต่ว่ามัน ขึ้นเกล็ดเริ่มพอง เริ่มแบ่งเซลล์เยอะขึ้นนี่ก็เหมือนกันต้นนี้ นี่ต้นสาวๆเนี่ยผมถ่ายดูต้นส้มนี่ ฝึกเป็น ฝึกเป็น เดี๋ยวมือสั่นๆนิดๆนะครับ ผมรีบมาถ่ายให้ นี่เหมือนกันหมดเลยทุกต้นนะครับ วันนี้มันยังไม่ร่วง เดี๋ยวพรุ่งนี้ 2 วันรู้เรื่องนะครับ โอ้ย ทำใจ ทำใจครับผม รับสภาพเนาะ ฟ้าฝนทำอะไรไม่ได้ พวงมณี พวงมณีนี่บานสุดท้ายเลย อันนี้ไอชุดที่บานตอนเนี้ย อันนี้มีลุ้นเนาะ แต่ถ้ามันไปตกอีกวันหนึ่งหรือมะรืนนี้ เหมือนวันเนี้ย ก็เรียบร้อยนะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีแววอยู่ มีแววอยู่ฝนตกต่อเนื่อง หลังจากวันนี้ พรุ่งนี้วันที่ 10 13 14 15 เนี่ย คิดว่าน่าจะตกนะครับ จากพยากรณ์ล่าสุด ฝั่งนู้นก็ผมไม่เดินแล้ว เหมือนกันหมดเลยนะครับ นี่ต้นที่บานเยอะๆ อ๋อ มีนะครับ ชั่วโมงนึงเนี่ย คือมันถือว่าน้ำเยอะไปแล้วครับผม หางแย้นี่เราให้กันปกติแค่ 10 15 นาทีไม่เกินนี้ ก็ถ้าอากาศความชื้นเนี่ย ก็ร่วงแล้วนะครับ ถ้าแบบดินแห้งๆ เราให้น้ำสัก 15-20 นาที ถ้าแบบทิ้งให้ดินแห้งเลย ก็ร่วงนะครับ คือมันละเอียดอ่อนมากช่วงหางแย้เนี่ย ยิ่งฝนตก 1 ชั่วโมงนี่ไม่ต้องพูดถึงเนาะ นี่ตกแบบหนักเลยนะครับ หนักแบบว่าเม็ดโตๆ ไหลระหว่างร่องเลย ตก มีผลแน่นอนครับผม อันนี้ก็ลุ้นกันเนาะ วัดดวงแล้วล่ะครับ ผมก็ทำใจแล้วตั้งแต่ฝน ดูดาวเทียมล่าสุดที่โพสต์ลงเพจนี่ มีผลครับ มีผล 1 ชั่วโมงเนี่ย ครึ่งชั่วโมงแบบ ถ้ามันแบบตกแบบสัก 15-20 นาทีหยุดแบบเนี้ยนะครับ มันจะติดดีนะ เท่าที่ประสบการณ์ที่ทำมานะ อันนี้มันเกินนะครับ โอ้ หนักจริงๆ ฝั่งตลาดไม่ตกนะครับ ฝั่งควนเนียงเนี่ย ตรงกันข้ามถนน ฝั่งสี่แยกคูหาอีกฝั่งหนึ่งอะ ฝั่งทะเลมันไม่ตกนะครับ ผมเช็คกับพื้นที่อำเภอควนเนียงไม่ตก มาตกฝั่งรัตภูมิ รัตภูมินี่มันเยื้องๆ มันติดสตูลนะ ติดอันดามันนะครับ เราก็เลยโดนสองฝนนะครับ ผมขี้เกียจเดินละ มันรกด้วยนะครับ ก็นี่มาอัปเดตให้ดูเนาะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ ต้น ใบก็เริ่มจะแก่จะเข้มขึ้นเข้า เจอฝนอีก นี่ เดี๋ยวมาวัดดวงชุดเนี้ย ชุดที่บานเนี่ยครับ คิดว่า หนักจริงๆครับผม นครก็หลายอำเภอน่าจะหนักเหมือนกันนะ บ้านพี่ๆเขาที่นครนี่ก็ส่งข่าวมานะครับ นี่ขาวๆพวกเนี้ย โอ้ อันตรายทั้งนั้นนะครับเนี่ย ไอ้ที่ผมเขี่ยหมวกปลดหมวกเรียบร้อยเนี่ย อันตรายทั้งนั้น โดนฝน ไอ้ที่ไข่ไก่ ไข่นกกระทาพวกรุ่นก่อนๆเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเป็นไร นกกระทาจะร่วงบ้าง แต่ไม่มีเลยของผม ไม่มีเลยครับ ฝั่งนี้เป็นหลงหลินละ อันนั้นต้นส้อม ต้นส้อม มีประปรายดอก นี่ก็ต้นส้อม ฝั่งนี้ก็จะออกแน่นหนึ่ง นี่ นี่หางแย้กลางเลยนะครับ เมื่อวานก็ตก เมื่อวานก็ตกนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ซ้ำอีกรอบหนึ่ง ครับผม นี่พี่ๆฝั่งนครนี่เขาแจ้งมา โอ้โห ตกหนักจริงๆครับที่นี่ ที่นี่น่าจะเกือบ 2 ชั่วโมงนะครับ แบบหนักๆเลยครับผม โอ้ นี่ รุ่นเนี้ยทำใจแล้วครับ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึง 2-3 วัน พรุ่งนี้อะ หางแย้เนี่ยผมว่าน่าจะร่วงเยอะ เจอแสงแดดอะไรครับ พรุ่งนี้ก็รู้เรื่องเลยครับ เดี๋ยวค่อยอัปเดตให้ นี่ คือขาวทั้งหมดนะครับ ทั้งแปลง หางแย้ขาว ขออนุญาตนะครับ แบบกล้องจะสั่นๆหน่อย ผมไม่ได้หยิบขามาเมื่อกี้ วันนี้มันยังไม่กระทบเท่าไหร่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุ้นนะครับ โอเคนะครับ อัปเดตประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตปิดกล้องก่อนนะครับ นี่มืดมาอีกแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะซ้ำอีกรอบหนึ่ง ดูจากฟ้าฝนแล้ว โอเคนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นห่วงกันนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ แปลงที่โดนฝน โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ